สวัสดีครับผมแอลที่ดินออนไลน์ by เอก ดุลวิทย์ วันนี้ผมมาอยู่ที่ตำบลพังตุอำเภอท่าม่วงจังหวัดกาญจนบุรีผมจะพามาดูโฉนดครุฑแดงในเนื้อที่ 4 ไร่นะครับ4 ไร่เป๊ะๆเลยนะครับขายยกแปลงอยู่ที่ 1,600,000 บาทนะครับคือแปลงที่อยู่ข้างหน้าเราเนี่ยก่อนอื่นเดี๋ยวผมขอบอกเส้นทางก่อนนะครับเส้นทางที่เราเห็นข้างหน้าเนี่ยนะครับ ถนนดำเนี่ยตรงไปเรื่อยๆเนี่ยห่างจากกทมสายใต้เนี่ย106 กิโลเมตรห่างจากจังหวัดกาญจนบุรี 24 กิโลเมตรและห่างจากอำเภอท่าม่วง 10 กิโลเมตรนะครับ แปลงที่เราอยู่เนี่ยเป็นแปลงที่อยู่ใจกลางของชุมชนเลยนะครับ ซ้ายก็มีบ้านคนทางขวาเมื่อกี้นี้ก็มีบ้านคนนะครับตลอดถนนตามแนวทางของเราเนี่ย แปลงของเราจะมีทางเข้าอยู่2ทางนะครับที่เป็นทางสาธารณะก็คือทางนี้ที่เป็นคอนกรีตนะครับ ทางนี้ก็เป็นทางสาธารณะนะครับ จะเข้าไปลึก สุดอยู่ข้างหลังตรงแนวที่เราเห็นนะครับเป็นสันอยู่ตรงนั้นนะครับจากข้างหลังเนี่ยมาถึงถนนข้างหน้าเนี่ยนะครับความลึกอยู่ที่64 เมตรครับทั้งซ้ายและขวาเลยส่วนข้างหน้าเนี่ยกว้างติดถนนไปนะครับ ไปจนถึงต้นไม้ต้นนู้นนะครับที่เราเห็นนะครับเป็นพุ่มๆอยู่ตรงนั้นนะ90 เมตรครับข้างหน้ากว้าง90 เมตรข้างหลังก็90 เมตรเหมือนกันครับ เดี๋ยวผมจะพาไปบอกหลักเขตข้างหลังอีกทีหนึ่ง ส่วนถนนนะครับ ส่วนถนนเนี่ยถ้าเราวิ่งมาข้างหลังเรานะครับข้างหลังผมเข้าไปข้างในเนี่ยจะเป็นหมู่บ้านคน ก็จะมีหมู่บ้านคนอยู่ข้างในเหมือนกันนะครับ มีไฟลายทางด้วย นี่ทั้งซ้ายทั้งขวานะครับมีบ้านคนหมดเลย มีบ้านคนอยู่หมดเลยนะครับ ตรงนั้นก็มีร้านค้านะครับร้านข้าวนั่นนะครับตรงนั้นที่ผมชี้อยู่ตรงนั้นก็มีร้านค้าร้านข้าวแปลงของเราจะเป็นแปลงนี้นะครับจะต่ำกว่าถนนค่อนข้างเยอะอยู่พอสมควรนะครับเป็นแปลงนา4 ไร่นะ มีหลักเขตหลักหมุดเนี่ยพร้อมหมดแล้วครับ เดี๋ยวผมลองพาไปดูมุมข้างหลังทางนู้นบ้างว่ามันเป็นยังไง ไปตอนนี้ผมมาอยู่ที่ท้ายแปลงแล้วนะครับเมื่อสักครู่นี้ผมยืนอยู่ตรงข้างหน้านะครับบนถนนใหญ่ผมก็เดินตามคอนกรีตมาเนี่ยเป็นทางสาธารณะเข้ามาครับ ทางขวาเราก็เป็นเพื่อนบ้านที่ปลูกสวนอยู่นะครับ นี่ พอเราเข้ามานะครับเราก็จะมาเจอเพื่อนบ้าน เพื่อนบ้านอยู่ข้างในก็มีนะครับหลายหลังเลย ทางท้ายแปลงด้านท้ายแปลงของเราก็มีนะครับนี่ ส่วนทางนี้นะครับที่เราเห็นเนี่ยอยู่ติดกับท้ายแปลงเราเนี่ยคือไม่ใช่ทางสาธารณะนะครับเป็นทางของเพื่อนบ้านเรานะครับ หลักเขตของเราเนี่ยจะเริ่มต้นที่เสาแดงเนี่ยนะครับ เริ่มต้นที่เสาแดงเนี่ยครับ ยิงยาวไปทางซ้ายเนี่ย90 เมตรครับไปอยู่ข้างหลังตรงนู้นเลยเดี๋ยวผมพาไปดู อ๋อทางซ้ายของแปลงเรานะครับตรงทางด้านนู้นอ่ะมันมีบ่อน้ำของชาวบ้านที่เขาขุดไว้ด้วยนะครับ เขาขุดไว้บ่อใหญ่มากเลยเดี๋ยวผมให้ดูครับ โอเคเดี๋ยวผมพาไปดูตรงกลางกันอีกทีหนึ่งครับก่อนตัดจบคลิปเดี๋ยวผมไปหมุนให้ดูรอบๆนะครับไปกันครับตอนนี้ผมมาอยู่กลางแปลงแล้วนะครับตรงนั้นคือสามแยกที่ผมเปิดคลิปตอนแรก นี่ผมก็จะหมุนไปทางซ้ายให้ดู ไฟฟ้ามีนะครับไฟลายทางก็มีประปาก็มีแล้ว ผมลืมบอกไปเลย ข้างหน้าเนี่ยทิศข้างหน้าเนี่ยคือทิศเหนือข้างหลังผมคือทิศใต้ทางขวามือคือทิศตะวันออกทางซ้ายคือทิศตะวันตกนะครับ เราก็หมุนมาเรื่อยๆเนี่ยถ้าที่ดินของเราอ่ะแปลงนี้มันจะต่ำกว่าถนน ต่ำกว่าถนนค่อนข้างจะ เยอะอยู่นะครับ นะ หมุนเดี๋ยวผมหมุนให้ดูรอบๆนะครับ ว่าภายในแปลงของเรามันเป็นยังไง มีเพื่อนบ้านอยู่นะครับ ข้างหลังเราแล้วก็ข้างหน้าเลย มีเพื่อนบ้านล้อมรอบครับ แปลงนี้ ไม่เหงาแน่นอน โอเคสำหรับใครที่สนใจก็สามารถโทรเบอร์ 061-478-2939 หรือเพิ่ม ID ไลน์ก็เบอร์นี้ได้เลยนะครับ 061-478-2939 ส่วนสำหรับวันนี้คลิปนี้ผมขอจบลงแต่เพียงแค่นี้นะครับ สวัสดีครับ